คลิปนี้มีเกมการสอนสื่อการสอนในโหมด Escape Game มาแบ่งปันนะครับในเว็บไซต์ Genial.ly ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าใช้งานยังไง แต่พอรู้วิธีการใช้งานแล้ว บอกเลยนะครับว่ามีประโยชน์ในการนำไปใช้มากๆครับ สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Genial.ly กันแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมีความพิเศษ ความสุดยอดความเจ๋งอีกคลิปหนึ่งของเว็บไซต์ Genial.ly นะครับ เพราะในคลิปนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลย และเป็นเนื้อหาใหม่ๆหมาดๆเลยนะครับ ที่เราจะไปเรียนรู้การสร้างเกมการสอนในโหมดหรือในหมวด Escape Game นั่นก็คือโหมดของการหลบหนีนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดให้ง่ายก็คือโหมดที่จะสร้างเกมการสอนให้มี story มีเรื่องราว และบอกเลยว่านำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ และน่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Genial.ly กันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชมคลิปนี้กันต่อ เชิญชวนให้สมัครทันทีครับ ไปชมกันต่อได้เลย อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของ Create นะครับ เราก็จะกดไปในเมนู Gamification เหมือนเดิมนะครับ กดเลย หลังจากนั้นนะครับ ตรงที่เป็นตัวกรองเนี่ย เราจะเลือกเป็นเฉพาะแบบฟรีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย เราจะเลือกไปที่ในส่วนของ Gamification แล้วคลิกไปที่คำว่า Escape Game นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย นี่แหละครับก็คือเกมด้านล่างตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังงงและสงสัยมากๆว่าในโหมดของ Escape Game หรือว่าเกมหลบหนีเนี่ยนะครับ มันใช้ยังไง มันทำงานยังไงนะครับ แต่ก็เลยพอมีเวลาได้นั่งดู ได้ทดลองเล่นทดลองใช้ ก็พบว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับ คุณครูทุกท่าน ถ้ามีเวลาได้นั่งดู ได้นั่งชม ได้นั่งทดลองเนี่ย ผมเชื่อว่าจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับ เราจะพบว่านะครับในส่วนของเกมหลบหนีเนี่ยหรือว่า Escape Game เนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายเลย แต่ผมเชื่อว่าวิธีการหลักการในการสร้างและการนำไปใช้เนี่ยจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับ เกมนะครับ1เกมที่ชื่อว่า Horror Escape Room นะครับ หรือถ้าเกิดจะเรียกให้ น่าสนใจหน่อยนะครับ ก็คือเกมบ้านผีสิงนั่นเองนะครับเกมบ้านผีสิงนั่นเอง ทุกท่านอาจจะไปตั้งชื่ออื่นก็ได้ แต่ผมขออนุญาตตั้งชื่อง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมจะกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง เราจะทดลองเล่นก่อนที่จะไปปรับแก้เนื้อหาก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยลองกด Start นะครับ เมื่อเราคลิก Start แล้วนะครับ เราก็จะเห็นบทนำหรือ Introduction ของเกมประมาณว่ามีผีตนหนึ่งนะครับ ถูกสาปให้อยู่ในบ้าน เราจะต้องทำภารกิจเพื่อปลดปล่อยผีตัวนี้เนี่ยให้เป็นอิสระนะครับ ในส่วนของบทนำตรงนี้คุณครูจะแปลเป็นภาษาไทยให้กับนักเรียนเพื่อเข้าใจง่ายก็ได้ หรือจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้เป็นภาษาอังกฤษ ไปแปลเอง ไปทดลองเอง ไปเล่นเองนะครับ ไปตะลุยด่านเองก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูเนี่ยนำไปใช้กับนักเรียนในระดับชั้นไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณครูออกแบบได้เลย แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตไม่แปลกันแล้วกันนะครับ เราสามารถกดไปต่อตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปแก้เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ หรือว่านำเนื้อหาวิชาของตนเอง ไม่ว่าวิชาไหนๆก็ตามเนี่ยใส่เข้าไปในเกมเกมนี้ เมื่อใส่เสร็จแล้ว เราค่อยไปทดลองเล่นพร้อมกันนะครับ ไปครับไปใส่เนื้อหากัน เราก็จะกดไปที่คำว่า use this template นะครับ กดคลิกเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เพื่อเข้าไปสู่ในหน้าของการแก้ไขเนื้อหานะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าคุณครูไม่ว่าจะสอนวิชาอะไรก็ตาม เนื้อหาอะไรก็ตาม คุณครูสามารถแก้ไขนะครับ เนื้อหาที่อยู่ในเกมเกมนี้ ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยให้กลายเป็นวิชาของคุณครูเอง ให้กลายเป็นเนื้อหาที่ต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับของไฟล์นี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อของเกม ในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นการบวกการลบ หรือเป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆนะครับ แต่เน้นย้ำว่าในที่นี้คุณครูสอนเนื้อหาอะไร วิชาอะไรก็ตามสามารถแก้ไขได้ตามนั้นเลยนะครับ พอเราเปลี่ยน2ที่ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะไปตรวจสอบดูก่อนว่ามีสไลด์ทั้งหมดกี่หน้านะครับ สไลด์มีอยู่ทั้งหมด 35 หน้าด้วยกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 35 หน้าด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะต้องเปลี่ยนหน้าไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่หน้าที่ 2 ตรงนี้บอกไปแล้วเป็น introduction จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ คุณครูอาจจะอธิบายเล็กๆน้อยๆคร่าวๆให้กับนักเรียนฟังก่อนที่จะให้นักเรียนเล่นเกมเกมนี้ หรือจะให้นักเรียนตะลุยเองก็ได้นะครับ ในสไลด์ที่ 3 หน้านี้นะครับ ยังไม่มีการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นจากหน้าที่ 4 เลย หน้าที่ 4 นี่แหละครับ จะเป็นคำถามข้อที่ 1 จะเป็นคำถามข้อที่ 1 เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะลองพิมพ์ตัวเลขง่ายๆนะครับ 100 บวก 100 แล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนขนาดสักนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เฉลยลงไปให้ถูกต้องนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่านี่คือข้อที่1นะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นคำถาม นะครับแล้วก็มีตัวเลือกอยู่ทั้งหมด3อันนะครับ ในอันที่ถูกต้องนะครับจะเขียนว่า right answer ในอันที่เป็นตัวลวงหรืออันที่ผิดเนี่ยจะเขียนว่า wrong answer นะครับคุณครูก็จะต้องใส่ให้ถูกตำแหน่งนะ ต่อไปสไลด์ที่5นะครับอันนี้จะเป็นคำถามข้อที่2ละ
A few moments later.
ในสไลด์ที่8อ๋ออันนี้เป็นเวลาเราตอบผิดนะครับอันนี้ เราตอบผิดก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนข้อความหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ อันต่อไปนะครับตรงนี้น่าจะมีการใส่ action ไว้แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ เพื่อความแน่ใจและความมั่นใจว่าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนผิดหรือเปลี่ยนไม่ครบเดี๋ยวเราลองไป preview เกมนี้ดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลอง preview เกมก่อนนะครับซึ่งในตอนนี้เรามีการใส่ข้อคำถามไปทั้งหมด4ข้อผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าอย่าเพิ่งแก้ไขเนื้อหาจนหมดนะครับลองแก้สัก1ชุดก่อน1ชุดก็คือน่าจะมี4ข้อนะครับในด่านที่1ในรอบที่1ลองแก้เท่านี้ก่อนแล้วก็ลอง preview ลองเล่นเกมดูครับจะได้เข้าใจว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับในที่นี้ผมกลับมาที่สไลด์ที่1แล้วกด preview ที่รูปดวงตานี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะโหลดหน้าของเกมขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันนะครับผมจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยมีเสียงประกอบด้วยนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดังนิดนึงนะครับผมขออนุญาตปิดไว้แต่จริงๆแล้วตอนเล่นเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเสียงนะครับเพราะมันจะเป็นเสียงดนตรีที่นะครับลองให้เปิดให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ออกแนวหลอนๆตามบรรยากาศนิดนึงนะครับเป็นเสียงฟ้าร้องเสียงจิ้งหรีดเสียงแบบ นั่นแหละครับใครเคยเล่นเกมบ้านผีสิงก็น่าจะเข้าใจนะครับในที่นี้ผมกดสตาร์ทนะ ตรงนี้เราจะข้ามไปโดยกดที่ลูกศรสีแดงตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรชี้อยู่3อันแต่ว่านะครับอันที่เป็นชี้ลงพื้นเนี่ยยังไปไม่ได้แล้วประตูนี้ก็ยังปิดอยู่จะต้องไขปริศนาโดยการขึ้นไปที่บันไดนี้ก่อนนะครับกดเลย โอเคลองตอบดูนะครับอันนี้200ถ้าตอบผิดนี่นะครับสมมุติว่าตอบผิดนะผมจะลองตอบผิดด้วยนะ นี่นะครับตอบผิดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับว่าจะบอกว่า incorrect แล้วพอเรากดเนี่ยก็จะต้องกลับมาตอบใหม่นะครับ โอเคนะครับ พอเราผ่านอันที่1แล้วเขาบอกว่าให้มองหา นะครับแม่กุญแจนะครับเพื่อไปต่อนะครับในที่นี้ผมก็จะทำการลาก เจอละเจอละเจอละนี่ไงครับมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับเราก็จะทำการลากออกนะครับแล้วก็คลิกไปที่ รูปลูกกุญแจ1ครั้งนะครับสังเกตดูว่าอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบมือขยุ่มขยุ่มแบบนี้นะครับคือลากได้ นี่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลูกกุญแจเนี่ยมันจะเป็นรูปมือนะครับซึ่งเราสามารถกดคลิกได้1ครั้ง ปึ้งนี่นะครับประตูก็จะเปิดแล้วตรงนี้ก็จะมีรูปของลูกกุญแจโผล่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปแก้ไขเนื้อหากันต่อดีกว่าครับเห็นภาพละ หลังจากที่เราแก้ไขในส่วนของปริศนาแรกนะครับนั่นก็คือการหาลูกกุญแจให้เจอนะครับเพื่อเปิดประตูห้องนะครับในตอนนั้นเนี่ย เราจะแก้ไขเนื้อหาที่เป็นข้อคำถามทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับซึ่งมีสไลด์ไหนบ้างขออนุญาตสรุปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในสไลด์ที่4เป็นข้อที่1นะครับ สไลด์ที่5เป็นข้อที่2สไลด์ที่6เป็นข้อที่3สไลด์ที่7เป็นข้อที่4นะครับ นี่คือ เซตแรกหรือปริศนาที่1คือการหาลูกกุญแจให้เจอต่อไปใน ปริศนาที่2นะครับเราจะเริ่มต้นกันตั้งแต่สไลด์ที่11นะครับสไลด์ที่11ที่เป็นเปียโนตรงนี้ เป็นข้อที่1นะครับเราก็จะทำการแก้เนื้อหาตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมลองบอกว่า50บวก50เท่ากับเท่าไหร่นะครับทีนี้สังเกตดูนะครับมันจะเริ่มยากขึ้นคำว่ายากขึ้นยังไงนะครับค่อยๆยากขึ้นแบบนี้ครับจากเดิมที่มีตัวเลือกเพียง3ตัวเลือกจะเป็นตัวเลือก4ตัวเลือกในลักษณะแบบนี้โดยมีตัวเลือกที่ถูกต้องเพียง1ตัวเลือกเท่านั้นนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว แต่มีตัวลวงนะครับหรือคำตอบที่ผิดอยู่3ข้อด้วยกันนะครับเราจะต้องใส่ให้ถูกนะครับอันนี้เป็น100ส่วนอันอื่นๆจะใส่ยังไงก็ได้นะครับที่ผิดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดให้ดีนะครับก็ควรจะใส่ที่ เป็นตัวลวงที่ใกล้เคียงหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะผมจะขออนุญาตใส่ตามที่นึกได้นะครับ เคเพิ่มขนาดของตัวอักษรนิดนึง ประมาณนี้นะครับ
2,000 years later.